สวัสดีครับทนายณัฐนะครับ คดีแพ่งคดีขาดอายุความแล้ว ถูกฟ้องคดีไม่ไปศาลได้ไหม ตอบนะครับ ถ้าคดีแพ่งขาดอายุความแล้ว เจ้าหนี้หรือบริษัทรับซื้อหนี้เสียมาฟ้องคดี แล้วคุณไม่ไปสู้คดีไม่ยื่นคำให้การ ไม่ยื่นคำร้องขอวินิจฉัยชี้ขาดข้อกฎหมายเข้าไป คุณก็จะแพ้คดี เมื่อคุณแพ้คดี เขาก็จะตามยึดทรัพย์บังคับคดีทรัพย์สินกับตัวคุณกับลูกหนี้กับผู้ค้ำประกันนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นคดีแพ่งผมยกตัวอย่างเช่น คดีบัตรเครดิตอายุความสั้นมากคือ 2 ปี นับแต่วันที่ผิดนัด หรือวันที่ชำระหนี้ครั้งสุดท้าย เมื่อเขาฟ้องมาหลังจาก 2 ปี ก็ให้คุณยื่นคำให้การ หรือคำร้องวินิจฉัยข้อกฎหมายเข้าไปในคดีเพื่อให้ศาลท่านวินิจฉัยว่า คดีแพ่งเนี้ยคดีบัตรเนี้ยมันขาดอายุความแล้ว ขอให้ศาลท่านยกฟ้องนะ หน้าที่ของคุณคือจะต้องติดต่อทนายเพื่อยื่นคำให้การเพื่อวินิจฉัยข้อกฎหมาย หรือคุณจะให้ผู้ที่รู้ข้อกฎหมาย เขียนนะคำให้การของคุณเนี่ยเข้าไปในคดีก็ได้ หรือถ้าฟ้องเป็นคดีผู้บริโภคนะคุณสามารถที่จะไปแถลงต่อศาลด้วยวาจานะครับ แต่คุณต้องนับวันให้ถูกต้อง เช่น คุณผิดนัดหรือชำระหนี้ครั้งสุดท้ายมาเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ผมยกตัวอย่างเช่น เมื่อตอนปี 65 วันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร ปีไหน นับมาถึงวันฟ้องเนี่ยมันเกิน 2 ปีแล้ว ถ้าคุณไม่มีเงินจ้างทนายนะ คุณต้องไปแถลงกับศาลท่าน เพื่อให้ท่านเนี่ยจดบันทึกนะไว้ในรายงานไว้ในสำนวนว่าคดีเนี่ยจำเลยเนี่ยมาแถลงด้วยวาจานะว่าคดีเขาขาดอายุความแล้ว ตั้งแต่วันเดือนปีนี้ถึงวันฟ้องเนี่ยมันเกิน 2 ปีแล้วในคดีบัตรเครดิต แต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลย คุณก็แพ้คดีนะครับ